ค่ะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง อ่า ตะโก้ ตะโก้เผือกพ่อแม่พี่น้อง อืม ค่ะ อ่า ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินลองเบิ่งค่ะ อืม อื้อฮือ อร่อยมาก อร่อยมาก บ่ผิดหวังเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ผิดหวัง อืม อืม
ไส้ข้าวโพด เออไส้เผือกอันนี้ค่ะ
อืม บ่ผิดหลัง บ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้อง บ่ผิดหวังเด้อ
เอาเป็น
อืม
มีสี่กับสองได้ไหมคะ เพราะว่ากล่องหกเขาเริ่มผลิต
บ่ผิดหวังค่ะ ตะโก้ ตะโก้ คู่ละยี่สิบห้าบาท ค่ะ นี่บ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้อง อืม
เป็นตัวเผือกข้าวโพดแต่ถ้าไส้ข้าวโพดคือตัวนี้จะ
บ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้อง อร่อย อร่อย อืม อืม อร่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาได้ ตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ ตะโก้ อืม